1 เดือนผ่านมามีลูกแกะที่หนีได้หนึ่งตัว แต่ไม่รู้ว่าแกะตัวนั้นหายไปไหน หมาป่าพวกนั้นก็ออกตามหาแกะตัวนั้น จนเห็นมีหมาป่าตัวหนึ่งที่ไปเห็นกำลังกินน้ำอยู่ที่น้ำพุบนเนินเขา และพอมันเงยหน้าขึ้นมาก็มองเห็นลูกแกะตัวนั้นกำลังกินน้ำที่หลงไหลไปเบื้องล่างบ้าง หมาป่าอาหารเย็นของข้า เจ้าหมาป่าคิดในใจ ถ้าเพียงข้าสามารถหาข้ออ้างได้ก็จะกินเจ้า 1 เดือนผ่านมามีลูกแกะที่หนีได้หนึ่งตัว แต่ไม่รู้ว่าแกะตัวนั้นหายไปไหน หมาป่าพวกนั้นก็ออกตามหาแกะตัวนั้น จนเห็นมีหมาป่าตัวหนึ่งที่ไปเห็นกำลังกินน้ำอยู่ที่น้ำพุบนเนินเขา และพอมันเงยหน้าขึ้นมาก็มองเห็นลูกแกะตัวนั้นกำลังกินน้ำที่หลงไหลไปเบื้องล่างบ้าง หมาป่าอาหารเย็นของข้า เจ้าหมาป่าคิดในใจ ถ้าเพียงข้าสามารถหาข้ออ้างได้ก็จะกินเจ้าลูกแกะตัวนี้ได้ และหมาป่าก็ตะโกนว่า เจ้าบังอาจมากวนน้ำที่ข้ากำลังกินอยู่ให้เลอะโคลนสกปรกได้อย่างไร แกะก็พูดว่า เปล่านะท่าน ข้าเปล่า เจ้าลูกแกะพูด หมาป่า ถ้าน้ำข้างบนนั้นมีโคลนปนอยู่ก็แสดงว่าไม่ได้เป็นต้นเหตุแน่นอนเพราะน้ำนี้ไหลลงมาจากตรงที่ท่านยืนอยู่ก่อนแล้ว หลังจากหมาป่าได้กินแกะ จากนั้นมาแกะและหมาป่าหายไปนาน ป่าป่านี้ก็ไม่มีแกะและหมาป่าคุยกัน เจรจากันมาคำรามใส่กัน ป่าก็เงียบและเป็นป่าที่ไม่มีสัตว์เหลืออยู่ อีกนานที่กว่าจะมีสัตว์มาอาศัยอยู่ที่นี่ ต้นไม้ ป่าก็ รกรุกรุงรัง ริมธารก็มีน้ำไหลสะอาด ไม่มีสัตว์ที่มากิน ไม่มีขี้โคลน ไม่มีอะไรหลงเหลืออยู่เลย2 ปีต่อมา 2 ปีต่อมา มีลูกแกะตัวหนึ่ง ไม่รู้ว่าหลงฝูงมาจากไหน ได้มาวิ่งเล่นมากินหญ้าที่ป่าป่านี้ และมีหมาป่าตัวหนึ่ง เป็นหมาป่าเลี้ยงของชาวเขา แกะและหมาป่าได้มาเจอกัน ก็พูดว่า หมาป่าพูด ไปหาของกินไกลๆเถอะ เจ้ามาจากที่ไหน แกะก็บอกว่า ข้าหลงฝูงมา แกะและหมาตัวนี้เคยด่ากัน หมาป่าพูด ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ ทำไมช่วงเวลานี้ เมื่อปีที่แล้ว เจ้าถึงมาด่าว่าข้าเสียหายด้วย เป็นไปไม่ได้หรอกท่าน เจ้าหมาป่าคำราม ถ้าไม่ใช่เจ้า ก็ต้องเป็นพ่อของเจ้าแน่ๆ ว่าแล้วเจ้าหมาป่าก็กระโจนเข้าคลุบลูกแกะผู้น่าสงสาร ขย้ำกินอย่างไม่สนใจเหตุผลของเจ้าแกะนั้นเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนชั่วมักหาข้อแก้ตัวให้กับการกระทำของตัวเองได้เสมอ